สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในช่วงนี้ช่วงบ่าย 3 โมงแลงหา 4 โมงแลงครับพี่น้องครับ นี่คือบริเวณงาน อยู่ติดกันกับห้างเลยครับพี่น้องเนี่ย ตอนนี้เวทีเฮาได้ 80% แล้วครับ พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจครับ มื้อแลงครับ มาม่วนมาจ้าวมาหยาวลำเพลินนำกันเด้อ เขาเอิ้นหยังก่อนนี่ เขาเอิ้นหยังก่อน หม่องเฮาอยู่นี่
อยู่ใกล้กับตลาดหยังวะ จำชื่อบ่ได้อีกละ
<laughs> อันนี้ห้างหยังซั่น ลืมชื่อห้างพี่น้อง ทางด้านเวทีเฮากำลังเร่ง กำลังเร่ง กำลังเร่ง กำลังขนไฟขึ้นเวที เวทีได้ 80% 90% แล้วพุ้น บ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง นี่คือไฟทั้งนั้นเลย รถไฟ
อาบน้ำมา อาบน้ำมา
โอ้ น่ะน้ำไป
บ่ครับ
เต้
ไปอาบ อีก 4-5 มื้อค่อยอาบแบบ
โอ้ โอ้ โอ้
ยาวๆ จบเสร็จแล้วเลย
เออ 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 เออ
ลองไว้ก่อน
เออ ขอท่า ขอท่า
ยาวๆ เลย
ทีมงานเสื้อน้ำเงิน ทีมงานบ่หลับบ่นอน ได้จักตัวปลามื้อนี้ ได้จักตัว
ได้สามตัว
ได้สามตัวติ โอ้ สิพากันเฮ็ดหยังกิน
เขาเอาให้ประดับไปแล้ว
โอ้
กินเบียร์แล้วปลาก็เลย
เอาหม่องเฮาอยู่นี่ หม่องใดนี่ เขาเอิ้นว่าไง
เดอะมอลล์หยังบ่จัก
เดอะมอลล์บ่ ติดกับห้างเดอะมอลล์กับบางกะปิบ่
แม่นครับ
โอ้ นี่พี่น้อง เดอะมอลล์ เดอะมอลล์บางกะปิ นี่อยู่หลังเดอะมอลล์พอดีพอดีเลย อยู่ข้างๆ เดอะมอลล์ครับพี่น้องครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับ มื้อแลงนี้มาจ้าวมาหยาวลำเพลินนำกัน ให้จักสองคันแหน่เห็นว่าสิออกมาอยู่นี่ <laughs> ที่แคบหลายพี่น้องโอ้ย มื้อนี้อยู่ข้างห้างเดอะมอลล์บางกะปินะพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับมาให้กำลังใจพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้วิกแตกไปเลย <laughs> พื้นที่ มื้อนี้พ่อตอตอนี่พี่น้อง เป็นตาฮักพอดี พนักงานบ่หลับบ่นอนหลายตัวนี่แหม บ่น้อยคนตัวนี้ <coughs> โอ้ยคอนโดอันนี้แหมพี่น้องสูงคักบ่ สูงคักเด้ จักชั้นบ่นี่15ชั้น พี่น้องแฟนคลับ FC เขามาเต็มนี่ก็ถือว่าโอเคละ ได้การละ <coughs> สวัสดีค่ะ
พอเร็วกว่า
เอาก็จอดมาทางนี้แหละ รถจอดที่ไสลูกสวัสดี
มองเดียวกันเลยพ่อ
โอ้มองรถบัสแม่นนะ นี่มองรถบัสมองเดียวไปจอดมองหันละ กว้างเติบอยู่ <coughs> หันในโลงหันแห้งสิคักเนาะพื้นที่มันกว้างเนาะ
เนาะ
แม่นพื้นที่กว้างนี่เด้
แต่ว่า มันบ่มีหม่องจอดหรอก
จังว่า
คันมองหันมี FC ไปจอดนำเฮาเด้
แม่น
คิดว่านะ
แต่หม่องนี้บ่มี หม่องนี้มันที่แคบโพด จักสิจอดหม่องใด บ่มีหม่องจอดรถ
<laughs>
คันหม่องหั้นน่ะ โอ้ ได้การเลย ที่กว้าง หม่องรถบัสจอด
เขาเรียกคลองอะไรก็ไม่รู้
เออ คล้ายๆ กับคลองแสนแสบ น้ำดำขนาดเลย <laughs> ตอนนี้ทีมงานพระเอกนางเอกเขากำลังทยอยมาพี่น้อง นี่คือน้องปันปันมาแล้ว ด้านหลังเวทีอยู่จังไหนบาดนี้แคบๆ จังซี่ ตั้งแต่รถสามคันนี่จอดก็พอแฮงแล้วครับพี่น้องครับ รถกล่อง รถขน รถเก็บของต่างๆ นี่ก็รถพระ นี่พี่น้อง อันนี้ก็หนทางนี่ ไอ้ตรงนี้ไปก็หนทาง รถแล่นผ่านนี่ สุดนี้ครับพี่น้องครับ นี่ด้านหลังนี่ มากันเป็นเวทีเนี่ย พื้นที่มีส่ำนี้พี่น้อง ทางด้านหลังเวที เสียงโทรศัพท์ผู้ใดเนาะนะ นี่ก็ร่มไทร อันนี้ครับหลังเวทีประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ก็ฮ่มไทรใหญ่ เอาโอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ พ้อกันในคลิปหน้าครับ ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ